พี่น้องเขารุมอะไรกันเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับ อ๋อ น้องต้าวหยอง
ค่ะ คุณแม่คะ เดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปคุณแม่คะ ขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณแม่ขอ
น้องต้าวหยองมาพบปะ FC ที่บูธบิ๊กซอ
ทำรายการแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะขอเวลาแป๊บเดียวค่ะขอเวลาทำรายการแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปเต็มที่เลย เดี๋ยวเราให้ถ่ายรูปเต็มที่เลย ฝากไว้เลยนะแม่คนละชุด เดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่ คนลอยแค่นี้ค่ะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าเอาถอยไปหน่อยเด้อคุณแม่คะเอาขออนุญาตค่ะคุณแม่คุณแม่คะ พับไปหน่อยเด้อแม่จ๋า คุณแม่คะคุณแม่คะขยับน้อยนิดเลยค่ะหันไป จ๋าเดี๋ยว ขอทำรายการแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะรวมถึงนะคะ พ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านที่มองหาในส่วนของผลิตภัณฑ์ร้านห้องน้ำของวิกซอนะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ในส่วนของทำความสะอาดห้องน้ำวิกซอและมาวันนี้นะมี3สูตรด้วยกันด้วยนะ3สูตรด้วยกันที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการขจัดคราบนะไม่ว่าจะเป็นคราบฝังลึกฝังแน่นขนาดไหนนะวันนี้3สูตรเรามี3สูตรมาแนะนำกันไม่ว่าจะเป็นวิกซอพิงวิกซอโกรวิกซอสมาร์ทบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยสะอาดไวสบายแห้งสบายเจ้านะทำความสะอาดไวเพียงแค่15 วินาทีแค่นั้นค่ะด้วยสารเคลือบกันคราบค่ะคุณแม่3สูตรนี้อย่าลืมนะเรามีพลัง 3D Action นะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการขจัดคราบนะไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมหินปูนคราบเชื้อราคราบดำตามร่องยาแนวนะบอกเลยว่าสามสูตรนี้นะคะ 3สูตรด้วยกันนะคะบอกเลยว่า3สูตรนี้นะแนะนำกันนิดหนึ่งนะ3สูตรของเรากับ3สูตรนี้นะสูตรแรกนะที่ถืออยู่ในมือค่ะคุณแม่ขาสูตรนี้นะเป็นวิกซอโกรสูตรนี้นะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบและเป็นห้องน้ำทั่วไปนะและก็มีสารเคลือบกันคราบด้วยนะที่สำคัญเลยบอกเลยว่าทำความสะอาดได้นานนะช่วยในเรื่องของการป้องกันคราบได้นานด้วยนะเดี๋ยวก็ไม่มีกลิ่นฉุนค่ะคุณแม่นี่แล้วก็สูตรที่2นี่ตรงน้องคนสวย จ้านี่นะคะเป็นวิกซอสมาร์ท ค่ะคุณแม่ วิกซอสมาร์ทนะจะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบฝังลึกฝังแน่นคราบสนิมหน้าคราบหินปูนต้องแนะนำกันในส่วนของวิกซอสมาร์ทค่ะแล้วก็อีกหนึ่งสูตรของเรานะกับวิกซอพิงสีชมพูเป็นกลิ่นหอมของพิงพาราไดส์ค่ะวันนี้เรามีสาธิตให้ดูด้วยค่ะคุณแม่คะมาดูสาธิตกันได้ว่าพลังขจัดคราบของเรานะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบได้ดีมากๆเลยนะด้วยสารเคลือบกันคราบบอกเลยว่าวิกซอของเราช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดนะได้ไวเพียงแค่15 วินาทีเท่านั้น
มาใกล้แท้มาใกล้แท้
สะอาดไวสบายแห้งสบายใจสะอาดไวเพียงแค่15 วินาทีด้วยสารเคลือบกันคราบเห็นไหมคะ บอกเลยว่าทำความสะอาดได้ไวมีคราบแบบนี้ค่ะคุณแม่เห็นไหมดูจากการสาธิตนะทำความสะอาดได้ง่ายมากนะมีคราบปุ๊บนี่ เอาน้ำยาเอาผลิตภัณฑ์ของวิกซอนะผลิตภัณฑ์ของวิกซอนะทำความสะอาดแล้วก็เอาน้ำฉีดเบาๆนะรับรองเลยว่าทำความสะอาดง่ายๆนะไม่เปลืองแรงขัดด้วยนะ วันนี้มีโปรโมชั่นกับคุณแม่คะมีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นของเรานะคะ1ขวดราคาปกติ47 บาทวันนี้ขวดเดียว39แต่ราคาประหยัดกว่าเรามีชุดโปรโมชั่นให้ด้วยนะมีชุดโปรโมชั่นให้ด้วย1ขวดวิกซอกับ เป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มของไฮวีอยู่ที่85 บาทอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยในส่วนของวิกซอสะอาดไวสบายแห้งสบายใจสะอาดไวเพียงแค่15 วินาทีด้วยสารเคลือบกันคราบนะอย่าลืมมาอุดหนุนกับเรานะคะแล้วก็ถ่ายรูปน้องๆได้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแล้วเรามีเกมให้เล่นด้วยเป็นหมุนวงล้อพาโชคนะมีหมุนวงล้อพาโชคด้วยนะวันนี้ใครโชคดีดวงดีนะคะวิกซอเพิ่มฟรีอีก1ขวดนะคะ อาจจะ นะ ให้น้องขยับเข้าไป ขยับเข้าไป จ้าจ้าจ้า <laughs> คุณแม่ขาอย่าเพิ่งแป๊บนึงค่ะคุณแม่ขอทำรายการแป๊บนะคะคุณแม่ขา แม่ขาอย่าเพิ่งค่ะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่ายแป๊บเดียวค่ะ จ้า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ถ่ายเต็มที่เลยค่ะคุณแม่ขาเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะรอสักครู่ จ้าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวให้น้องทำรายการแป๊บนึงค่ะคุณแม่ขาถ่ายรูปแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกับเรานะ อุดหนุนแน่นอนใช่ไหมคะโอเคแฟนตัวยงของวิกซอ สุดยอด เดี๋ยว <laughs> ได้จ้ะได้จ้ะจ้า ได้เดี๋ยวคุณแม่ถือไว้นะแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องได้เลยนะถ่ายรูปกับน้องได้เลยได้เลยค่ะถ่ายกับใครเดี๋ยวเลือกได้เลยใครก็ได้ได้ให้เลือกเลย ให้เลือกเลยแต่ว่าอย่าลืมอุดหนุนมิกซอนหนูด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปนึงค่ะ เอาจองไว้จองไว้คนละชุดคนละชุดเดี๋ยวเราให้ซื้อคนละหนึ่งชุดเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปด้วยนะให้ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปเสร็จมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะคุณแม่ขา ลุงวงล้อพาโชคนะใครโชคดีดวงดีได้ฟรีอีกหนึ่งขวดนะคะ นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวขอทางนิดนึงค่ะเอาคุณด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้นะคะด้านนี้เลยด้านนี้เลยเดี๋ยวสักครู่นะ ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ
อ้วนถือมาอ้วนถือเข้ามานิดเดียว กล้องนี้นะกล้องนี้นะครับขอกล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับกล้องนี้นะหนึ่งระวังกระพริบตานะกล้องนี้นะ โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะอ้าวพี่นี้เป็น ในส่วนของ FC ค่ะคุณพี่คะขออนุญาตต่อแถวต่อแถวต่อแถวจ้ะคุณพี่ขอสองแถวสองแถวค่ะคุณแม่ขาสองแถวสองแถวอ่ะจัดชุดเลยจัดชุดเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะสองแถวสองแถวสองแถวอ่ะจัดชุดมาค่ะ คุณแม่คะขออนุญาตเตรียมเงินพอดีได้ไหมหนูกันทอนไม่ทัน <laughs> ทอนตังไม่ทันเอาส่งมาส่งมาเอาคุณแม่คะขอคนละหนึ่งแถว หนึ่งแถวหนึ่งแถว สองแถวสองแถวจ้ะพี่จ๋า85ของเงินพอดี
ขอนี่ก่อนค่ะลูกค้าขอให้คนที่ซื้อสินค้าก่อนนะคะโอเค
อ่า
ไปได้เลยค่ะ
จ้า85 บาทจ้ะแม่